นักวิเคราะห์ชี้นะคะว่าผลิตภัณฑ์ OTOP ไทยส่วนใหญ่มีรูปแบบไม่แตกต่างกัน จึงแนะนำให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์และตอบสนองความต้องการลูกค้าเป็นเรื่องสำคัญค่ะ นายอภิชาติประเสริฐผู้อำนวยการสำนักโครงการและจัดการความรู้สำนักงานบริหารและพัฒนาองค์ความรู้องค์การมหาชนหรือ okmd เปิดเผยว่าสินค้า OTOP ของไทยมีเพียงไม่กี่ชนิดที่โดดเด่นและประสบความสำเร็จด้านการส่งออกส่วนใหญ่มักอยู่ในกลุ่มผลิตภัณฑ์ของใช้ของตกแต่งผลิตภัณฑ์เครื่องแต่งกายเครื่องประดับรวมถึงผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องดื่มแต่ที่ยังไม่ประสบความสำเร็จในการส่งออกเท่าที่ควรเป็นเพราะว่าสินค้าเหล่านี้มีความคล้ายคลึงกันรวมทั้งผู้ประกอบการหลายรายก็ยังขาดข้อมูลและขาดความต้องการของลูกค้าจึงไม่สามารถพัฒนาสินค้าให้มีความน่าสนใจได้
เราทราบว่าเศรษฐกิจโลกในปัจจุบันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะชะลอตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีความแตกต่าง ไม่มีความ ตรงกับความต้องการของลูกค้าจริงๆเนี่ยนะครับแล้วก็ ไม่สามารถที่จะเข้าถึงลูกค้าจริงๆได้เนี่ยอันนั้นก็ต้องค่อนข้างจะยากนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องทำคือหนึ่งเข้าถึงลูกค้าให้ได้นะครับอันที่สองต้องรู้ว่าลูกค้าต้องการอะไร นะครับแล้วก็สามารถที่จะสนองความต้องการตรงนั้นให้ได้ นะฮะอันนั้นน่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับต้องสร้างความแตกต่างให้ชัดเจนครับ
นายอภิชาติกล่าวเพิ่มเติมด้วยว่าผู้ประกอบการรายย่อยส่วนใหญ่ยังไม่ทราบจุดอ่อนของสินค้าตัวเองดังนั้นรัฐบาลจึงควรจะเข้ามาส่งเสริมช่วยเหลือและสนับสนุนองค์ความรู้ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์รวมถึงการจัดหาข้อมูลและงานโรดโชว์เพื่อยกระดับจากสินค้าที่ขายเฉพาะท้องถิ่นไปสู่สินค้าเพื่อการส่งออกซึ่งจะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศได้อีกทางหนึ่ง